บ้านหลังนี้สินะ ที่คุณย่าได้ทิ้งมรดกไว้ให้ใบ บ้านที่เหลือทิ้งไว้หลังจากท่านเสียไป คิดถึงท่านจัง เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า แต่ทำไมมันเย็นๆแปลกๆ ทำไมภายในบ้านถึงได้มืดมิดแบบนี้นะ และบ้านดูเก่าและโทรมมาก ใบจำได้ว่าก่อนหน้านี้บ้านไม่ได้มีสภาพแบบนี้นี่ แล้วนั่นรูปอะไรน่ะ รูปนี้ดูน่ากลัวจัง ทำไมถึงมีของแบบนี้อยู่ในบ้าน ใบแกอย่าคิดมาก ไม่มีอะไรหรอกน่ะ ไปสำรวจข้างบนหน่อยดีกว่า นั่น ตรงนั้นมีรูปอีกแล้ว ทำไมถึงได้มีรูปพวกนี้เต็มบ้านเลยนะ โอ๊ะเสียงใคร สงสัยจะหูฝาด แต่รูปพวกนี้น่ากลัวจัง สงสัยต้องรีโนเวทครั้งใหญ่ โอ๊ะนั่นใครน่ะ ทุกคนเห็นเหมือนใบไหม ใครน่ะ ก็ไม่มีนี่น่ะ หรือใบจะตาฝาดไป หลังจากที่ใบได้ย้ายเข้าไปวันนั้น ใบก็เจอแต่เรื่องแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนกินอาหาร อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเท้าคน และใบก็ชอบตื่นตอนดึกอยู่เป็นประจำ ไม่รู้เพราะอะไร บ้างก็ตื่นเพราะเหมือนได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้าน และอีรูปเนี้ยก็ทำใบขนลุกไม่หายเลย ไปเข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่า โอ้ไม่นะ พวกนั้นคือ ไม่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 ใบ แกตาฝาด ตอนนี้ใบสั่นไปทั้งตัว อ้าว ไม่มีแล้ว แต่ใบเห็นจริงๆนะ แม้กระทั่งตอนกลางวัน ใบก็จะรู้สึกเหมือนว่ามีคนจ้องมองใบอยู่ตลอดเวลา แล้ววันนี้ก็มาถึง ใบได้เจอกับตัวจริงๆ บ้านหลังนี้ไม่ปกติ และหลังจากวันนั้น ใบก็